สวัสดีค่ะเรณู Channel วันนี้เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเลก็จะมาให้ ดูการทิ้งขยะของสวีเดนนะคะเดี๋ยวคนเด้อใส่รองเท้าก่อน ทิ้งขยะของสวีเดน ว่า เขามีช่องให้แยกขยะอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวลองดูด้วยว่า แตกต่างกับบ้านเราเนาะ บ้านเราแต่ก่อนนะเราก็แต่ก็ไม่ได้ว่าเพราะว่า แต่อยากให้ถ่ายทอดว่าบ้านนี้ สิ่งแวดล้อมสำคัญที่สุด สิ่งสำคัญแวดล้อมขยะเขานี่สุดยอดเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ โอ้เย็น อยากใส่หมวก แต่กลัวแฟนว่าบอกว่ายังไม่ถึงหนาหนาวด้วยโอ้แต่ก็เย็นนะคะ สิบองศาเดี๋ยวก่อนเด้อ จะให้ไปดูขยะ นี่ต้นไม้ ต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ ต้นไม้ แฟน แฟนสมรส สมรสค่ะ นี่นี่รถนอนค่ะรถนอน แต่ปีนี้ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเพราะไม่ค่อยสบายเราเก็บผลไม้ก็พี่สาวด้วย อันนี้รถบัสนอนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ เอาไปเก็บแล้วค่ะเพราะว่า นี่นะคะ อันนี้เบอร์หนึ่งเขามีหนึ่งสอง ไม่ใช่ดู เบอร์หนึ่งช่องนี่ มีสี่ช่องเดี๋ยวก่อนนะคะ เห็นไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล้องนะคะกลับกล้อง นี่ เห็นไหมเนาะ ได้ใช้ดูได้ใช้ดูด้วยจ้ะ อันนี้ช่องนี้เป็นช่องไข่เอ่ออาหาร ช่องนี้เป็นช่องเอ่อขยะรวม ช่องนี้หนังสือพิมพ์ ช่องนี้แก้วที่แบบเป็นสี เราเอาไหนก่อน อันนี้เราเอาอาหาร เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะคะกลับกล้องก่อน อันนี้นะคะอันนี้อาหารเด้ออาหารอาหารเศษอาหารเขาจะมีถุงนี่ถุงนี่ของฟรีด้วยจ้ะเราต้อง ไปเอาตาม ตามห้องที่ ตามห้องขยะที่ห้อง ห้องรวมขยะค่ะของหลวงนั่นแหละใครเอาแปลก็ได้เขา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 ไม่หวงของฟรีค่ะ นี่เด้อนี่ อาหาร อันนี้อะไรเนาะนี่ อ๋ออันนี้พวกอลูมิเนียมกับแก้ว อยู่ตู้สอง อันนี้ขยะรวม ขยะรวม ขยะรวมจะมีพลาสติกด้วย อันนี้ อันนี้ตู้สองนะคะ อันนี้ทิ้งเนี่ย ตู้สองยาเต็มไปหมดเลยนี่ อันนี้เกี่ยวกับพวกพลาสติก อันนี้เกี่ยวกับกล่องพลาสติก อันนี้อลูมิเนียม อันนี้อลูมิเนียม อันนี้กล่อง กล่องพลาสติก อันนี้ เอ้ย อันนี้กล่องกระดาษค่ะ อันนี้กล่องกระดาษ อันนี้กล่องพลาสติก อันนี้เอแก้ว แก้วขาว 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 เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาลง อืม อยาก อยากเผยแผ่ให้รู้เนาะ อันนี้ เอ่อ อันนี้รวม อันนี้เป็น อาหารแมวด้วยค่ะ นี่ ก็ใส่ตรงนี้เนาะ ใส่ ใส่นี่ ใส่นี่ โอ้ เต็มทำอะไรจะมาเอาเนาะ วันพฤหัสเฮ้ย วันนี้ไม่ใช่หรอ เฮ้ย ไม่ใช่ค่ะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตู้สอง นี่ นี่ ใส่ไป นี่ก็ใส่ไป นี่ค่ะ อันนี้แก้วสีขาว ก็ใส่ตู้สีขาวเด้อ ไปใส่ที่ช่องนะ ใส่ที่ช่องเด้อเผื่อมันไม่เอาของเราไปหายด้วยเราต้องจ่ายเงินด้วย นี่ส่งกระดาษ อันนี้ผลรวม อันนี้กล่องพลาสติกนะคะ กล่องพลาสติกแล้วก็ใส่ช่องนี้ ช่องนี้ช่องสอง ช่องพลาสติก นี่ก็พลาสติกนะคะ พลาสติกก็ใส่ช่องนี้ ไอ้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  นี่ก็พลาสติก พลาสติกนะคะ พลาสติก พลาสติกก็ใส่ช่องนี้ ช่องสอง อันนี้พลาสติกคือกัน ใช่ อันนี้ขยะรวมกล่องเสริมไม่เป็นไร อันนี้รวมใส่ได้ ไปอีก อันนี้ถุงรวมด้วยค่ะ อันนี้ถุงรวมขยะรวม แต่ว่าแก้วอะไรสำคัญ เราต้องแยกให้ถูกช่องด้วยจ้ะ นี่ ขยะ แล้วเขาไม่ได้รับมาทั้งวันนะ คิดดูขยะแค่นี้ โอ้โห วันนึงก็เต็มแล้ว แต่ว่าบ้านนี้เขาไม่ค่อยทิ้ง ถุงก็ต้องไปเอาเอง ไปห้างอะไรเอง นี่ค่ะ เสร็จแล้ว โอเค อันนี้ก็ ให้มาดูนะคะ เกี่ยวกับการทิ้งขยะของสวีเดนว่าเป็นยังไง พอดีสงสัยลูกค้ามา ลูกค้ามา ลูกค้าทำรถซ่อมรถ จ้า โอเคนะคะ ยังไงค่อย ค่อยเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวได้เด้อจ้า เรณู Channel สะใภ้สวีเดนบ้านเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ